ดิฉันขอจบเรื่องนี้ค่ะท่านประธานด้วยการฝากท่านประธาน ไปยังข้าราชการประจำทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทั่วประเทศค่ะ ที่ยังซื่อตรงต่อหลักการ หลักวิชาการที่ได้ร่ำเรียนมา หากท่านพบว่ามันมีความผิดปกตินะคะขอให้ส่งหนังสือท้วงติงอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรต่อความไม่ชอบมาพากล ทั้งด้วยกฎหมาย ทั้งด้วยหลักวิชาการ ก่อนที่ทุกอย่าง มันจะสายเกินไปค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
กฎหมายและด้วยหลักวิชาการ ผู้ว่าแบงก์ชาติพอดีนอกสภา ก่อนหน้าอภิปราย1วันให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กซึ่งเป็นสื่อต่างประเทศทางเศรษฐกิจ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธยืนยันกับบูมเบิร์กว่า ผมยังคงยืนยันมุมมองเดิมที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต โดย การบริโภคภาคเอกชนในปีนี้จะโตอยู่แล้วประมาณ 4% หลังจากที่เพิ่งโตทุบสถิติไป 7% เมื่อปีที่แล้วทำให้
ไม่จำเป็นต้องใช้มาตรการกระตุ้นอุปสงค์อย่างทั่วถึง
คือไม่ต้องไปกระตุ้นเป็นการทั่วไป คุณเศรษฐวุฒิเสนอว่าควรจะเปลี่ยนจากการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท
ที่จะแจกให้คนอายุ 16 ปีขึ้นไป 50 ล้านคนเนี่ยค่ะ
เปลี่ยนไปเป็น
การช่วยเหลือตรงจุดก็คือให้กลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีอยู่ประมาณ 15 ล้านคนแทน แค่นี้มันพอแล้ว
บูมเบิร์กเนี่ยเขาระบุว่าอย่างไง
แม้ความเห็นของผู้ว่าแบงก์ชาติไทยคุณเศรษฐพุทธจะสอดคล้องกับมุมมองของแบงก์ชาติที่เคยระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้
แต่นั่นเท่ากับว่าการแสดงความเห็นล่าสุดของผู้ว่าแบงก์ชาติ
ยิ่งเป็นการตอกย้ำความไม่ลงรอยกันระหว่างแบงก์ชาติกับรัฐบาลในการบริหารเศรษฐกิจ
คุณเศรษฐพุทธเนี่ยใช้คำว่า
ถ้าจะทำจริงๆเนี่ยควรจะทำให้ตรงจุดและจำกัดวงให้แคบลง เราไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการบริโภคอย่างทั่วถึง
เพราะ การบริโภคภาคเอกชนในไทยฟื้นตัวแล้วจากการท่องเที่ยว
แต่ครัวเรือนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงผู้มีรายได้น้อยอันนี้ยังได้รับผลกระทบต่อเนื่องมาจากโควิดและต้องการความช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้น
ให้จำกัดวงจากดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยค่ะ
ไปเฉพาะถึงผู้ถือบัตรคนจนแทนก็พอ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าระดับที่กำหนดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ก่อนแล้วจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในแง่ของวินัยการคลัง
ท่านผู้ชม เนี่ยจะเห็นภาพเลย คุณเศรษฐพุทธเนี่ยเพิ่งมีหนังสือไปทักท้วง ก่อนคณะรัฐมนตรีเข้า
ค่ะ
จำได้ไหม ที่เป็นที่เผยแพร่ออกมา ซึ่งเคยถามทางฝ่ายรัฐบาลแล้วก็บอกก็เหมือนเดิม ตั้งแต่วันแรก ที่เริ่มมาร่วมประชุมดิจิทัลวอลเล็ต แต่ประเด็นสำคัญคือเป็นหนังสือเลย ขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานประเด็นนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัยชุณหวิชิระระบุ กรณีของสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันการจัดงบประมาณแบบขาดดุลแต่มันอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลัง มองมุมว่าขณะนี้ คือแบงก์ชาติบอกบริโภคเอกชนฟื้นตัวใช่ไหม รัฐมนตรีคลังบอกขณะนี้กำลังซื้อภาคครัวเรือนมีปัญหา
โดยเฉพาะยอดซื้อรถยนต์นั่งรถมอเตอร์ไซค์และรถบรรทุกที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยค่ะกำลังซื้อลดลงเพราะภาคครัวเรือนไม่มีกำลังซื้อ
ตรงข้ามไหม แล้วภาคอุตสาหกรรมการเกษตรก็หดตัวลง
ขณะที่ภาค เป็นปัญหา
ภาคการผลิต
ค่ะเป็นปัญหาที่สะสมยาวนาน
หนี้ครัวเรือนสูงกว่า90%ส่วนใหญ่เป็นหนี้จากที่อยู่อาศัยยานพาหนะส่อแนวโน้มเป็นหนี้เสีย
นี่
NPL รัฐบาลจึงมีเหตุต้องเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะนี้เริ่มเห็นสัญญาณว่าภาคการผลิตเริ่มบวกด้านส่งออก เป็นผลมาจากการอัดฉีดงบเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้มากขึ้น จึงจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
ที่เป็นการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดกำลังซื้อบริโภคถือเป็นการกระตุ้นในจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็บอกว่ารัฐบาลวิเคราะห์เศรษฐกิจทุกมิติพร้อมแก้ปัญหาระยะสั้นเรื่องปากท้องและระยะยาวเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจจะใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับนโยบายการเงินการคลังพาประเทศไปสู่การเติบโตที่สูงขึ้นกว่าในอดีตและสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านควบคู่ไปกับการรักษาความยั่งยืนทางการคลัง
ขณะที่คุณจุลภามรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเมื่อวานนี้ช่วงค่ำก็ลุกขึ้นชี้แจง รับว่าตนเองมีภารกิจดูแลโครงการเนี้ยดิจิทัลวอลเล็ต แล้วก็พูดถึงวาทกรรมของฝ่ายค้าน เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ดูจะหนักไป เนื้อหาการเดินหน้าโครงการไม่ได้เป็นไปอย่างที่ฝ่ายค้านอภิปรายมาเสียหน้าไม่มีอยู่แล้วเพราะรัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นรัฐบาลของประชาชนร่วมกันทำงาน เรื่องนี้ คุณจุลพันธ์บอกมันเป็นมุมมองที่แตกต่างระหว่างผมกับท่าน
ผมมองว่ากระบวนการในการจะสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อให้มีเม็ดเงินเพียงพอในการแบ่งสรรปันส่วนระหว่างประชาชนจากการเจริญเติบโตเนี่ยสามารถทำได้และควรจะต้องทำก่อน
เพราะ
วันนี้เศรษฐกิจเติบโตอยู่ในระดับที่ต่ำไม่เป็นไปตามศักยภาพอันนี้เป็นมุมมองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
เรื่องนี้รัฐบาลเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจต้องการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อเติมน้ำในบ่อ
ให้คนไทยหายใจหายคอได้สามารถมีกำลังต่อยอดการบริโภคการลงทุนสำหรับอาชีพของเขา
การมาอภิปรายว่าคิดไปทำไป ก็หมายถึงมันมีการเปลี่ยนแปลงไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย คุณจุลพันธ์ก็ชี้แจง รวมถึงเสียหน้าไม่ได้ คุณจุลพันธ์ระบุ ผมเป็นคนดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นการปรับเปลี่ยนแต่ละครั้งที่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างแล้วก็โดนต่อว่าเรื่องเกณฑ์ลดจำนวนคน มันก็เป็นข้อเสนอจากหน่วยงานอื่นก็ต้องฟัง บางอย่างก็ต้องถอยให้เดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง เพราะสวัสดิการผู้สูงอายุในขณะนี้ก็ยังไม่พร้อมยังไม่สามารถทำได้ทันที ก็รู้ข้อจำกัดก็พยายามจะเดินหน้า ให้ สามารถจะเดินหน้าไปได้ด้วยความจำเป็นต้องกระตุ้นด้วยการเติมน้ำในบ่อ แล้วก็แจกแจงว่า ไม่ใช่ไม่รอบคอบอย่างที่ฝ่ายค้านอภิปราย
แต่นโยบายนี้ต้องใช้คำว่าคิดนอกกรอบ นอกจากจะวางรากฐานทางเศรษฐกิจดิจิทัล และยังมีการสร้างระบบการเงิน การโอนเงินของรัฐให้กับประชาชนมีแอปพลิเคชันตรงกลางด้วย
บางวาทกรรมอาจจะดูหนักไปนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคิดไปทำไปนะครับเป็นเรื่องของ เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านอาจจะได้พาดหัวข่าวนะครับแต่ว่าเนื้อหาความเป็นจริงในส่วนของเรื่องการเดินหน้าโครงการเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนในสิ่งที่ท่าน ได้คิดได้กำหนดวาทกรรมเช่นนั้นขึ้นมามันไม่ได้เป็นความจริงและที่สำคัญในเรื่องของโครงการต่างๆก็เป็นที่เข้าใจและตกลงร่วมกันในการเดินหน้านโยบายของรัฐเช่นเรื่องของโครงการเติมเงิน 10,000 บาทเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของมุมมองที่แตกต่างระหว่างผมกับท่านเท่านั้นพวกผมเนี่ยมองว่ากระบวนการในการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อให้มันมีเม็ดเงินเพียงพอที่จะแบ่งสรรปันส่วนระหว่างประชาชนจากการเจริญเติบโตสามารถทำได้และควรต้องทำก่อนรัฐบาลนี้เน้นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องการที่จะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อเติมน้ำในบ่อครับให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถที่จะหายใจหายคอได้สามารถที่จะมีกำลังไปต่อยอดไปบริโภคไปต่อยอดการลงทุนสำหรับอาชีพของเขา ไอ้คำว่าคิดไปทำไปก็เช่นเดียวกันครับไม่ใช่ครับ แต่ต้องยอมรับความจริงครับเรารับมรดกมาจากรัฐบาลก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระดับหนี้สาธารณะในระดับหนี้ครัวเรือนที่90 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาถึงจุดที่ถึงมือเราและเรามีหน้าที่ในการบริหารจัดการเดินหน้าต่อไปบอกว่ามีการกล่าวอ้างว่ามีงบประมาณที่ถูกตัดไปถึง 167,000 ล้านบาท หากันไม่เจอนะครับด้วยความเคารพพวกผมก็หาไม่เจอว่ามันไปโดนตัดไปโดนอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าตัด 160,000 เนี่ยเพื่อที่จะไปทำโครงการอื่นๆเช่น Digital Wallet นะครับในข้อเท็จจริงไม่มีนะครับงบประมาณ หน่วยงานใดๆที่บอกว่า โดนเบียดโดนบังออกไปจากโครงการที่เราจะใส่เข้าไปเช่นเรื่องของการทำ 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet และที่สำคัญครับ การทำ 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นโครงการที่เรายอมขาดดุลเพิ่มเติมคือ Top Up เพราะเราต้องการสร้างเม็ดเงินใหม่ใส่ลงไปในระบบเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้ได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุด
ประเด็นนี้ก็ต้องไป ไล่รายละเอียดกันต่อแหละเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ เพราะฝ่ายค้านก้าวไกลนี่บอก ไปตัดอะไรที่มันจำเป็น
ค่ะ
ทำลายโอกาส
ค่ะ
เพื่อจะเอาเงินเก็บรวบรวมไปทำดิจิทัลวอลเล็ต170,000 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ฟังรัฐบาลคุณจุลพันธ์บอกไหนไปตัดตรงไหน เพราะดิจิทัลวอลเล็ตมันก็มาจากการเพิ่มงบประมาณ
ค่ะ
เพราะมีการเพิ่มงบประมาณเดี๋ยวจะมีงบประมาณกลางปีเข้ามาอีกซึ่งดูเหมือนสำนักงบเดี๋ยวจะเตรียมแล้วท่านผู้ชมฮะ งบประมาณปี67ซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่างบกลางปี 122,000 ล้าน เนี่ย คือมันก็คนละมุม ฝ่ายก้าวไกลบอกนี่คุณไปตัดทำให้โครงการที่มันจำเป็นถูกตัดทิ้งเพื่อจะมาทำดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลบอกตัดตรงไหน เพราะไอ้เงินที่เอามาทำดิจิทัลวอลเล็ตมันเป็นเงินใหม่กู้เพิ่ม เอาใช่ไหม
ค่ะ
มันคนละมุมกันแบบนี้